ก็ เราจะต้องวางแผนเรื่องของ การชาร์จนะครับ โดยเฉพาะเราจะต้องคำนวณเรื่องของระยะเวลาว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน และเราจะต้องแวะชาร์จที่ไหนบ้าง ต้องเผื่อเวลาไว้อะครับ
อย่างของเราเนี่ยจะเดินทางไปที่
นะไปกาฬสินธุ์ครับผมครับ
ไปกาฬสินธุ์ระยะทางกี่กิโลเมตร
ระยะทางก็ประมาณ 400 กว่าโลเกือบ500โลประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ตอนแรกเราก็ วางแผนว่าเราจะวิ่งไป ที่ไหนที่เราจะสามารถ ชาร์จรถแล้วสามารถวิ่งได้นานที่สุดครับ อย่างของผมก็กะไว้ว่ามาแวะชาร์จที่โคราชรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะไปชาร์จที่สารคามหรือขอนแก่นอีกจุดหนึ่งประมาณนี้ครับก่อนที่จะเข้าบ้านครับ
ระหว่าง
ปัญหาตอนนี้ถ้าเป็นช่วงเทศกาลที่เราเจอเนี่ยก็เป็นเรื่องของการคำนวณเวลาครับ เพราะว่าด้วยการจราจร บางที ที่เราจะมาชาร์จอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการจองเครื่องชาร์จไว้จองหัวชาร์จไว้ครับ
อืม
แล้วพอเราจองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเกิดจราจรแบบรถติดอย่างเงี้ยครับที่เราชาร์จไว้มันก็ หรือที่เราจองไว้เนี่ยมันก็จะหลุด
อืม
ครับ
พอหลุดปุ๊บก็ต้องไปหาที่อื่นต่อ
หลุดปุ๊บ ใช่ครับอาจจะไปหาที่อื่นหรือไม่ก็เราก็ต้องรอคิวใหม่เพราะไม่งั้น อาจจะด้วย เส้นต่างจังหวัดบางที่เนี่ยที่ชาร์จค่อนข้างที่จะไกลกันครับ
ชาร์จแต่ละทีนานไหมครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณ
ที่ใช้
เครื่องของเราครับว่ารถของเรามีปริมาณไฟแบตเหลือมากน้อยแค่ไหนครับ
อืมอย่างของเราตอนนี้ชาร์จ
อย่างตอนเนี้ยของผมเหลือ 30% ผมชาร์จอยู่ที่ 56 นาทีครับ
อ๋อ
ก็ อันดับแรกเลยก็น่าจะเป็นค่าไฟครับผมค่าไฟที่ ค่าน้ำมันเนี่ย เรา ประหยัดได้ค่อนข้างเยอะนะครับจากถ้าคำนวณ คร่าวๆอย่างที่เมื่อก่อนวิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยๆเดือนหนึ่งก็ ตกแบบเป็นหมื่นอะไรเงี้ยครับค่าน้ำมันแต่ตอนเนี้ยเราเสียแค่ค่าไฟรายเดือนที่บ้านก็เหลือแค่1,000
ครับ
กว่าบาท